สวัสดีค่ะ LOOKNAM นะคะ วันนี้ถ่ายตัวเองทำไม เพราะว่าวันนี้จะมาโละของเนื่องจากมาเก็บเสื้อผ้าที่จะไปฮ่องกงอีกแล้วนะคะ ครั้งที่ 5 แล้วฮ่องกงมาเก๊าก็เลยจะมาเอาเสื้อผ้ามาขายให้ถูกๆนะจ๊ะ ราคาแรกคือ 350 บาท มีอะไรบ้าง มีเอี้ยมนะคะ เป็นผ้าลูกฟูก เอวตั้งแต่ 28 สะโพกได้ถึง 32 เลยนะคะ 2 ตัว อันนี้เป็นผ้ายีนนะคะ ใส่ครั้งเดียวแค่ตอนไปปักกิ่งนะคะ คือซื้อมาต้องซื้อให้เป็นตัวใหญ่ เพราะว่าต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ พอเอามาใส่ในชีวิตประจำวันแล้วแบบใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันตัวใหญ่ ก็ 350 บาทนะคะ ราคาแรกอะกองไปก่อน อันนี้ต่อไปก็เป็นเสื้อครอปสายเดี่ยวนะคะ เป็นแบบเลื่อมๆแบบน่ารักมากใส่กางเกงยีนเอวสูงเลยกางเกงเอวสูงก็ได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นสีแบบทองๆนะคะ แล้วก็สีดำแบบนี้ค่ะ ซื้อมา2ตัวใส่ไม่ได้ใส่ไปไหน ไม่ค่อยชอบ 350 บาทนะคะ ต่อไปเสื้อตัวเดี๋ยวโยนทิ้งก่อน เสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนขนมิงค่ะ เป็นแบบครอปสั้นๆใส่กับแบบกางเกงขาสั้นน่ารักมาก อือฮึ มี2ตัวเหมือนกันค่ะ สีครีมกับสีส้ม อันนี้ขอขายสีส้มนะคะ 350 บาท ต่อไปนะคะก็เป็นเดรสค่ะ เป็นเดรสลายดอกไม้กุหลาบแบบนี้นะคะ ก็ อันนี้หรอ เดี๋ยวมีคนมาถามอีก เพราะว่าน้ำจะพรุ่งนี้น้ำก็ถ่ายงานนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะก็บินแล้วอาจจะไม่มีเวลาว่างตอบเนาะ เดี๋ยวน้ำวัดให้เลยละกัน อันนี้เอวได้28นะคะ นี่เอวได้28ก็ นี่350 บาทโคตรถูกเลย โอเค ต่อไป อันนี้นะคะก็เป็น เหมือน ชุดยาวๆอ่ะ สีเขียวขี้ม้า แต่มันเซ็กซี่ตรง มี หลังแบบนี้ค่ะ เป็นโบว์โอ้เซ็กซี่มาก ใส่อัดคลิปวิดีโอที่ทำสีผมแดงเบอร์ลิน่าครั้งนั้นครั้งเดียวไม่เคยใส่อีกเลย เป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าแบบครั้งเดียวนะคะ 350 บาท ต่อไปชุดนี้น่ารักมาก ซื้อมาเป็นพันเลย เป็นซ้ำศูนย์นะคะ หลวมใส่ไม่ได้ ใส่พยายามใส่แล้วแต่ก็ยังใส่ไม่ได้นะคะ ตรงบริเวณเอวมีรูเล็กๆให้ใส่เข็มขัดเส้นเล็กๆนะคะ จะใส่ออกมาแล้วจะดูเป็นเหมือนแบบคุณหนูดูดีมากเลย อ่ะ ต่อไปเป็นแบบเซ็กซี่เซ็กซี่บ้างนะคะ เป็น เดรสแขนยาวแบบนี้ น่ารักมากลายเสือนะคะ 350 เช่นเดียวกัน มาโละถูกๆเลย นะ ต่อไป เหนื่อยมาก อ่ะ อันนี้นะคะเซ็กซี่มากผู้ดีมาก350 บาท เหมือนกันนะคะเป็นพิมพ์ลายสีแดง แซ่บเวอร์ ต่อไปนะคะก็เป็น crop แล้วแบบนี้นะคะแล้วก็มีฟองน้ำให้ เซ็กซี่มากเลยนะคะ นี่แล้วก็มีซิปรูดข้างๆนะแต่ว่า น้ำกลัวใส่แล้วเซ็กซี่เกินไปก็เลยไม่ไหว นะคะ350 บาท นี่เหมือนกันให้เสือ น่ารักมากเลย นี่นะคะ350 บาท ต่อไปอันนี้ก็เป็นเสื้อที่ใส่แค่ ที่ใส่แค่แบบแค่ไหล่อะเดี๋ยวนะ <laughs> ขอหวักกัดแป๊บนึง นี่อย่างนี้ น่ารักมากสีแดงเลือดหมูนะคะ ถ้ามันทำดีๆมันก็จะสวยแต่ดีน้ำรีบไปหน่อย350 บาทค่ะใส่ไม่ได้นะคะไม่มีหน้าอกค่ะมันก็เลยหลุดนะคะ ต่อไป เป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบเว้าแขนนะคะน่ารักมากๆเลยเป็นลูกไม้สีน้ำตาลตัวนี้ขายแค่200พอนะจริงๆน้ำซื้อมาเป็นชุดกางเกงนะกางเกงน้ำใส่ได้แต่เสื้อน้ำใส่ไม่ได้นะคะ ต่อไปเป็นเสื้อกั๊กยีนค่ะนี่แบบนี้เลยน่ารักมากมีเลี่ยมหมุดๆด้วย350 บาท แล้ว ต่อไป นี่นะคะตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นแบบน่ารักมากเลยแล้วก็ตรงบริเวณหน้าอกมีฟองน้ำให้ด้วยน้ำใส่ถ่าย MV แค่ครั้งเดียวประมาณ20 นาทีนะคะเพราะว่าไม่ใช่คนที่แบบหวานขนาดนี้ อ่าฮะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อ คลุมค่ะครึ่งตัวนะคะมีหมุดๆก็เท่ๆเหมือนกัน350 บาท ต่อไปก็นี่เลยเสื้อเบสบอลนะคะนี่ แบบนี้นะคะมีฮู้ดด้วยน่ารักมาก ใส่แค่อัดวิดีโออย่างเดียวค่ะ แค่นั้น นะจ๊ะอ้อแล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ซื้อมาจากแชปนะ แชปนี่นะคะ เป็นเสื้อ นี่ CTS แชปนะคะ นี่นะคะก็ยังไม่เคยใส่เลยก็ขายแค่450นะคะตัวนี้450นะ แล้วก็ ยังมีเสื้ออีกค่ะ อันนี้เอามาส่งต่อนะไม่เคยใส่นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,990 นะคะไซส์ XS ไม่ชอบค่ะมันดูเรียบร้อยไปค่ะ ขายนะคะ 1,500 นะคะแบบนี้นะคะใส่แล้วดูดีเป็นคุณหนูไฮโซเลย ต่อไปเป็นอีกหนึ่งชุดที่ ของรินอาราวเหมือนกันจริงรินอาราวอยากจะเอามาอีกเซตหนึ่งคือมีเยอะมากแต่ว่าลองบอกไปก่อนละกันเนาะเผื่อมีใครชอบสไตล์แบบลูกน้ำนะคะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คนดูอาจจะตาลายไปนิดนึง จะเป็นแบบ เปิดแขนข้างเดียวอะค่ะ งงไหม ใส่แขนข้างเดียวแล้วก็จะมีโบมีอะไรอย่างเงี้ย เป็นจัมป์สูทขายาวนะคะ ซื้อมาประมาณ 3,500 3,000 กว่าบาท ก็ขายที่2นี่เอ้ย นี่ไง เอาหายไปแล้ว ขายที่ 2,800 พอค่ะ ใส่ครั้งเดียว แล้วก็มีตัวนี้นะคะ สีชมพูสด โอ้โห แซ่บมาก โชว์ข้างๆนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ป้ายยังอยู่ค่ะ เพราะว่าใส่แบบใส่แค่รองอะค่ะ อือฮะ อันนี้ราคาจาก 2,490 บาทนะคะ ก็ 1,800 ครับ ลีนาลาว อันนี้ XS นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยาวๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีฟองน้ำนิดหน่อยให้ตรงนี้นะคะ ขาย 350 บาท เท่านั้น แล้วก็ยังมีอีตัวเฟอร์บี้นะคะขี้เกียจเล่นแล้ว มันหลับอยู่นะคะ ก็ขายอยู่ที่ 2,800 มีกล่องด้วยซื้อมาก็เล่นประมาณ 2 ครั้งนะคะ ถ้าใครเอาก็เดี๋ยวแถมให้ที่คาดผมนี้ให้ด้วยก็ได้ แล้วก็ ยังมีกระโปรงกระเป๋าอีกเพียบเลย ก็เลยวันนี้นะคะ จะมาส่งต่อมีหลุย ใบนี้นะคะ ก็ 21,000 นะคะ 21,900 ก็ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ สภาพใหม่มากดูหนังนะคะ ยังไม่เปลี่ยนสีเลย เกาเก็บ อันนี้สามารถขยายได้ แล้วก็ Prada นะคะ มีพร้อมกล่องด้วย อันนี้เคยขายสีดำไปแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นสี นี้เลย สีชมพูนี่เลยนะคะ โอ้โห มันมากขอบอกนะคะ ในช็อปก็ประมาณ 60,000 กว่าบาท ถ้าหิ้วจากต่างประเทศก็ประมาณอยู่ 55,000 56,000 นะคะ อันนี้ก็ขายที่ 48,000 ต่อรองได้นิดหน่อย เดี๋ยววันหลังว่างๆนะคะ จะมารีวิวเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมให้อีกทีหนึ่งละกันเนาะ เพราะว่ามันแบบเยอะแยะอลังการมากนะคะ ก็เดี๋ยวน้ำต้อง เหมือนแบบต้องไปต่างประเทศนะคะ ก็ถ้าใคร ฮัลโหล เห็นหน้าหน่อย ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ตัวไหนนะคะ แคปรูปแล้วก็ส่งมาที่ไลน์เลยน้ำจะส่งให้ข้างบนแล้วก็พร้อมเลขที่บัญชีนะคะ ใครที่โอนก่อนมีสิทธิ์ได้ก่อนนะคะ แล้วก็จะส่งวันที่ 20 ประมาณ 23 นะคะ เพราะรอกลับจากฮ่องกงก่อนเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ